สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจอมใจ เนยยม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 เลขที่ 23 โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับหลักการนับเบื้องต้นนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นสูตร CNR เท่ากับ n fact ส่วน n ลบ r fact คูณ r fact ก็คือเป็นสูตรที่ไม่เน้นตำแหน่งนะคะ ไม่เน้นตำแหน่ง ก็มาข้อ 1 กันเลย มีทีมฟุตบอล 6 ทีม ซึ่งทำการแข่งขันแบบพบกันหมด และ 2 ทีมใดๆจะแข่งขันกันเพียง 1 ครั้ง จะต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดเท่าไหร่ วิธีทำก็คือการเลือก 2 ทีมจาก 6 ทีมเนี่ยเป็นการเลือกแบบไม่เรียงลำดับ ก็คือจะเข้าสูตรของเราเลย ก็เป็น C 6 2 เท่ากับ6 fact ส่วน2 fact คูณ4 fact ก็จะเท่ากับ 15 วิธีนะคะ ข้อ 2 ในการเลือก 1 มีคน 10 คน ถ้าคน 2 คนใดๆจับมือกัน 1 ครั้ง จะมีการจับมือทั้งหมดเท่าไหร่ ก็คือวิธีทำก็คือไม่สนใจลำดับนะคะ ก็จะเข้าสูตรเหมือนเดิม ก็จะเป็น 10 C 10 2 เท่ากับ 10 fact ส่วน8 fact คูณ2 fact 8 fact ก็จะมาจากเข้าสูตรนี้ ก็จะเป็น 10 ลบ 2 ก็จะเหลือ 8 ก็จะได้เท่ากับ 45 วิธีค่ะ ข้อ 3 บริษัทต้องการเลือกทีมบริหาร 3 คนจากพนักงาน 10 คน ก็คือไม่สนใจลำดับเหมือนเดิม ก็จะเป็น C 10 3 เท่ากับ C 10 fact ส่วน3 fact ส่วน7 fact ก็จะเท่ากับ 120 วิธีค่ะ ข้อ 4 ถ้านักเรียนห้องม5/1 มี 10 คน ถ้าต้องการเลือกนักเรียน 5 คนเพื่อเป็นกรรมการห้อง โดยมีคนหนึ่งใน 5 เป็นหัวหน้าห้อง จะมีวิธีการเลือกทั้งหมดเท่าไหร่ ขั้นตอนก็จะเป็นหัวหน้าห้อง 1 คน ก็คือได้ทั้งหมดทุกคนมีโอกาสเป็นหัวหน้าห้องก็คือ 10 คน ตำแหน่งมี 1 ตำแหน่ง กรรมการ 4 คน ก็จะเหลือแค่ 9 9 เพราะว่าต้องมีคนหนึ่งเป็นหัวหน้าก็เหลือแค่ 9 และต้องการกรรมการ 4 คน ก็เป็น 4 เท่ากับ 10 fact ส่วน9 fact คูณ9 fact ส่วน5 fact คูณ4 fact ก็จะได้เท่ากับ 1,260 วิธี ข้อ 5 ในสัปดาห์สุดท้ายของปีบริษัทแห่งหนึ่งให้พนักงานทำงาน 3 วัน ไปเที่ยว 2 วัน พักผ่อน 2 วัน จำคำนวณวิธีจัดสรรมีทั้งหมดกี่วิธี วิธีทำก็คือ C เท่ากับ7 fact กับ 3 ก็คือ 7 ก็คือวันทั้งหมดที่ไป คูณ C 4 2 4 ก็คือ 2 วันที่ไปเที่ยวและพักผ่อนนะคะ แล้วก็คูณ 2 วันพักผ่อน ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ เข้าสูตร c 7 3 c 4 2 c คูณ c 2 2 คูณกันก็เป็น35คูณ6คูณ1ก็เท่ากับ120วิธีค่ะ ข้อ 6 หยิบไพ่จากสำรับโดยหยิบไพ่ทีละใบและไม่ใส่คืน ก่อนหยิบใบที่ 2 จงหาจำนวนวิธีที่หยิบไพ่ K ได้ทั้งหมด ไพ่ K มี 4 ใบจากในสำรับ ก็จะได้เท่ากับ C 4 1 และหยิบต่อไปก็เป็น C 3 1 ก็คือหยิบแบบไม่ใส่คืน ก็จะลดหลั่นลงมา ก็ได้เท่ากับ 12 วิธี 7 มีจุด 10 จุดอยู่บนเส้นรอบวงกลมเดียวกัน ถ้าต้องการรูปแปดเหลี่ยมจากจุดเชื่อมจุด จะได้ทั้งหมดกี่วิธี เขาต้องการ 10เขามีทั้งหมด 10 ต้องการแปดเหลี่ยม ก็เข้าสูตร C 18 เท่ากับ 10 แฟกส่วน 2 แฟกคูณ 8 แฟกก็เท่ากับ 45 วิธี ข้อ 8 ร้านขายหลอดไฟแห่งหนึ่งได้รับหลอดไฟ 10 หลอดจากโรงงาน โดยมี 3 หลอดที่เสีย โรงแรมแห่งหนึ่งต้องการซื้อหลอดไฟจำนวน 4 หลอด โดยที่วิธีที่จะได้หลอดไฟเสียอย่างน้อย 2 หลอด ก็คือวิธีทำก็คือไฟ 10 หลอด มีทั้งดีและเสีย ดี 7 เสีย 3 ซื้อใหม่ 4 กรณีเสีย 2 ก็คือ C 3 2 คูณ C 7 2 เท่ากับ 63 ก็จะได้เท่ากับ 63 และกรณีที่เสีย 3 ก็คือ C 3 3 C 7 1 เท่ากับ 7 ก็จะได้เท่ากับ 63 บวก 7 เท่ากับ 70 หลอด ค่ะ ต่อไป ในกล่องใบหนึ่งมีลูก 8 ลูก ลูกบอล 8 ลูก เขียนหมายเลขกำกับที่แตกต่างกัน โดยลูกบอลมีสีแดง 2 ลูก สีขาว 3 ลูก สีเขียว 3 ลูก ถ้าต้องการลูกบอล 3 ลูกที่มีวิธีการเลือกออกมาทั้งหมดต้องการให้ได้เท่าไหร่ ข้อ 9 หยิบได้ลูกบอลสีแดงและสีเขียวอย่างน้อยสีละ 1 ลูก วิธีทำก็คือเขียวกับแดงอย่างน้อย 1 ลูก ก็เข้าสูตร all ลบนิเศษ ก็ได้เท่ากับทั้งหมดมี 18 ลูก ลบกับเขียว 3 ขาว 3 ก็เข้าสู่ c 3 3ลบ c 3 3ก็เท่ากับ 18ลบ1ลบ1 16 วิธี ก็คือถ้าเลขมันเหมือนกันเนี่ย มันเท่ากับ 1 ได้เลย จริง ก็จะได้เท่ากับ 16 วิธี ข้อ 10 ได้ลูกบอลครบทุกสี โอ ได้ลูกบอลครบทุกสี ได้บอลครบก็ได้เท่ากับ ลูกบอลทั้งหมดเลยก็เป็นสีแดง สีเขียว ลูกสีแดง สีเขียว สีขาว ก็เป็น c 2 1 c 3 1 c 3 1 เท่ากับ2คูณ3คูณ3เท่ากับ 18 วิธี ต่อไปจงกระจายพหุนาม a วงเล็บ x ลบ y ลบ 2y ยกกำลัง3โดยอาศัยทฤษฎีบททวินาม ก็สามารถเราไปดูที่สามเหลี่ยมปาสคาลกัน ก็คือมันยกกำลัง3สามารถใช้ตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็น n เท่ากับ3ก็เป็น1 3 3 3 1โดยที่แบบว่าเนี่ย ก็คือแบบเวลาเขายกกำลัง3สามารถถ้าเราจำแบบ สามเหลี่ยมปาสคาลได้มันก็จะง่ายขึ้น ก็จะเป็น ตัวนี้เลย เนี่ย เลขมันออกมาให้เลยไม่ต้องคิด และมีสูตรก็คือแต่ก่อนที่เราจะใช้สูตรเนี่ยเราจะต้องรู้ a b n ก่อน เพราะว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในสูตรก็จะ a ก็คือ x ตัวข้างหน้า b ก็คือลบ 2y เป็น 2y นะคะ ส่วน n ก็คือยกกำลัง3ก็เข้าสูตรตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้เลยสูตรอันนี้ แล้วก็จะได้คำตอบคำนวณออกมาก็คือคำนวณแบบ ยกกำลังปกติ ข้อ 12 จงใช้ทฤษฎีบททวินามในการหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง3 y กำลัง2จากการกระจายของวงเล็บ 3x บวก y ยกกำลัง5ก็เหมือนเดิมถ้าเราอยากรู้ x กำลัง3 y กำลัง2ก็จะต้องหา a b n ก่อน a ก็คือ 3x b ก็คือบวก y n ก็คือยกกำลัง5ใช้สูตร t r บวก3เท่ากับ r ส่วน n ส่วน r a ยกกำลัง n ลบ r b ยกกำลัง r คูณกัน ก็คือเป็นการหาทวินามในการหาสัมประสิทธิ์นะคะก็พอเรารู้ตัวแปร a b n ปุ๊บก็นำมาเข้าสูตรคำนวณออกมาได้ x กำลัง3 y กำลัง2เท่ากับ270นะคะขอบคุณที่รับฟังค่ะ